ถามปัญหาการศึกษาอยู่ไหน คือผู้ใช้เนี่ยจะต้องใช้ให้ สอดรับ ยกอย่างเช่นคนที่จบ ไปทางเอกคณิตศาสตร์ เวลาไปบรรจุเนี่ยควรจะให้เขาสอนเรื่องคณิตศาสตร์ ไม่ใช่เขาไปสอนวิชาอื่นที่นอกเหนือจากที่เขาเรียน ปัญหาการศึกษาในเรื่องของฐานะผู้ผลิตผมคิดว่าถ้าให้ผู้ใช้สอดรับเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมี ส่วนปัญหาอื่นผมคิดว่าเป็นปัญหากลไก ธรรมชาติยกตัวอย่างเช่น เด็กส่วนใหญ่จะเข้าไปโรงเรียนที่มีชื่อเสียง ทุกคนก็จะเลือก เพราะว่าปัจจุบันนี้โครงสร้างโครงสร้างประชากรเปลี่ยน นะฮะคนเกิดน้อยลง คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยแต่งงาน นะเพราะฉะนั้นเมื่อมีลูกจำนวนคนน้อย เขาพยายามจะเลือกสถานที่เรียนให้ดีที่สุด นั้นทางแก้ตรงนี้ผมคิดว่าเราต้องทำโรงเรียนที่มีคุณภาพเนี่ย ทัดเทียมกัน ให้มากขึ้น แล้วกระจายให้ครอบคลุมพื้นที่ ยกตัวอย่างเช่นปัจจุบันนี้ที่รัฐบาลทำหรือหน่วยงานไหนทำไม่ทราบนะที่ พยายามจะใช้ชื่อลอกเลียนแบบกัน ยกตัวอย่างเช่นสวนกุหลาบเป็นหลายๆที่ เตรียมอุดมมีหลายที่ ทำนองเดียวกันในจังหวัดนั้นน่ะถ้าคนนิยมเรียนโรงเรียน อนุบาลทุกอย่างเรียนขั้นพื้นฐานเนี่ย ประถมเนี่ยก็น่าจะมีเครือข่ายของเรียนอนุบาล เกิดขึ้นในจังหวัดนั้น เพื่อที่จะได้ให้ประชาชนที่เขาต้องการให้ลูกเขา เรียนแล้วมีคุณภาพเข้าไปอยู่ตรงจุด ส่วนเรื่องงบประมาณที่เขาชอบพูดถึงกันเนี่ย จริงงบประมาณกับการศึกษานี่มากกว่า แต่งบประมาณรายหัว ที่ลงสู่เด็กเนี่ย ยังน้อย งบประมาณการศึกษาที่มากเพราะว่าบุคลากรทางการศึกษามาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงินเดือน นะแต่งบประมาณรายหัวจะน้อยงั้นต้องพยายามคิดค่าใช้จ่ายรายหัวให้เหมาะสม คำว่าเรียนฟรีอย่างมีคุณภาพ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ต้องให้ทั่วถึง คนจนก็สามารถเรียนได้ไม่มีเงินเลยก็ต้องเรียนได้เพราะการศึกษาภาคบังคับรัฐรัฐต้องรับผิดชอบ จนถึงมศสาม อันนี้คือประเด็นที่ที่คิดว่าต้องต้องดำเนินการเร่งด่วนในเรื่องที่ทำไงให้เกิดความยอมรับของมนุษย์ถ้าถึงประเด็นของคณะ สภาคณบดีศึกษาศาสตร์ก็คงเกี่ยวเรื่องการผลิตครู เราก็คิดว่าเราจะทำยังไงให้ครูที่เราผลิตไปมีคุณภาพ นะยกอย่างเช่นเราจะกำหนดเรื่องระบบรับเข้า จะใช้ระบบปิดซึ่งเราพยายามจะพูดกันเหมือนหมออ่ะ เราต้องรู้ว่าจำนวนความต้องการครูแต่ละปีเท่าไหร่ เราควรผลิตเท่าไหร่ให้มันเซิร์ฟไม่ใช่ มีใครอยากเรียนครูก็เข้ามาได้ ซึ่งตรงนี้เป็นกลไกพยายามเพราะว่าสถาบันผลิตครูนั้นมีทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแห่ง ถ้ามองทั้ง วิทยาเขตด้วยอะไรด้วย เพราะฉะนั้นต่างคนก็ต่างทำเพราะว่าปัจจุบันนี้คนทะลักเข้ามาอุดมศึกษาถ้าถ้าวิเคราะห์ให้ดีนะ ปัจจุบันการศึกษาภาคบังคับมาถึงมสาม เขาก็ส่งลูกเขาเรียนต่อมสี่ ห้า หกเขาไม่ได้เลี้ยวไปทางอาชีวะ เขาก็ต้องหลังจบมหกก็จะเข้าอุดมศึกษาอุดมศึกษาสถาบันที่เป็นสถาบันรองรับในท้องถิ่นคือสถาบันราชภัฏ นั้นถามว่าถามว่าสถาบันราชภัฏนั้นเขาเชี่ยวชาญอะไร เขาโตโตมาจากวิทยาลัยครูเขาก็เชี่ยวชาญการผลิตครู คนก็ทะลักเข้าผลิตครู นั้นตรงนี้ทำยังไงให้เราจะควบคุมจำนวนให้มันสอดรับกับ อ่า